เฮ้ย ลากไม้ครับลื่นลากไม้นิดนึงพอได้มีน้ำตกเล่นนี่
อยู่ไหนบอวี
แยกเขารถถัง ขึ้นไปแล้วก็ลงมารอบนึงแล้วก็กลับทางเดิมนะ
เฮ้ยมาใส่รถถัง อันนี้มันเขา GMC
ไป ทางนี้ เขารถถัง ทันนะครับ เนินเต้าหลินครับ เต้าหลินครับชื่อเนิน เราก็เฝ้าหลิน รับแขกนะครับ เศร้าเลยครับตอนนี้ เฮ้ย นิดเดียว เดี๋ยวมีการเปลี่ยนการหน่วยเลสคิว กลับมาหมุนแล้ว ให้คันอื่นขึ้นหมดเราค่อยไป ดูรถตัวเองครับ จริงนะครับ เราต้องปล่อยรถให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ประมาณ 4-8 แล้วแต่สภาพหินครับ ชื่อดูเหยียดๆกันนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่เนินนอมแนมครับ มีเต็นท์ครับ รากไม้ครับลื่นรากไม้นิดนึง ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ เฮ้ย เครื่องรันนิ่มจริงๆเลย ชัน จอดเลยดีกว่า รถดับ
บอกว่าอย่าดับอย่าดับขี่อย่าดับ
เปลี่ยนจากนอกสถานที่ หน้าเนินเนาะไม่ดับก็หงาย นี่ไม่ดับหงายไป2
ตอนนี้
รอบแล้ว
ร่วมกันสร้างคอนเทนต์ใช่ไหม
ใจอยู่ที่พักเท้าครับ
นะ
รู้สึกว่าลานกลางเต็นท์น่าจะมีความสุขมากเลยคืนนี้
ดู พักเท้าผมครับ น่าจะหัวค่ำนะครับผมไม่เอากลางดึกนะครับ
ร่วมกันสร้างคอนเทนต์ใช่ไหมอันนี้ที่ไหนอะพี่อ๋อ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับเนี่ย2 เนินผมจบแล้ววันนี้ผมอิ่มแล้ว2 เนินเราอิ่มไหม
อิ่มเลย
เป็นครั้งแรกนะครับที่พูดแบบนี้ เขารถถัง ผมฟังเสียงข้างบนแล้วนะผมว่าเขาอยู่ข้างหลังเราแล้วก็ดันอยู่อย่างเงี้ย
ให้ไปก่อนเลยอยู่ไม่ไกล
แล้วต่อไปก็จะเป็นเราที่ไปเป็นเสียงแอ้แอ้แอ้แบบนี้
ให้ไปก่อนเลยอยู่ไม่ไกลแล้วหรอก
โอ้โหเสียงแอ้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 
ของเราพ้นนี่หงายเลย ดงหิน
นี่แบตลูกที่ สำรองมานะครับนี่แบตใหม่ครับเคลมได้ทางร้านให้เคลมดีมากใช้มา5
เนี่ย ผมออกมาตั้งแต่ปี 17อ่ะ
ปี
วิ่งยังไม่ถึง 3,000 กิโลเลย
เที่ยงเลยครับไปแค่2 เนิน
ต้องเก็บไว้มีคุณค่านะ
ครับเดี๋ยวลงไปเก็บครับ
เวลาจะใส่ขั้วแบตนะครับ การใส่ขั้วแบตนะครับ ตอนใส่นะครับ ต้องใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ spark เนาะเวลาเราไป
บวกสีอะไรครับ
บวกสีแดงครับ ต้องใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ
นี่ฮะทำงานให้เหมือนอยู่กลางทะเลครับเขาบอกไว้
ทำงานยังไม่เหนื่อย
เพราะว่าถ้าล่วงปั๊บไหลลงไปเลยครับจบชีวิต แสดงว่าพวกพี่จะถึงก่อนผม ข้ามไปพวกพี่ถึงก่อนผมแน่นอน นะครับเป็นลูกเป็ดแล้วครับต่อแถวกลับบ้าน
ฝึก skill ตอนลงด้วย
ก็ กลับกันนะครับ ไหลกลับกันนะครับกันพากลับกันครับ <laughs> นู่นครับ
เนื้อนมแหนมครับ
125 มาริโอเราถอยเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ไม่น่าเชื่อว่า10 ปีที่ผ่านมาจะมาจบที่นี่ นี่ฮะ เหตุผลคือเอารถมาผิดคันครับไม่ดู YouTube กัน ถึงว่า สมาชิกถอนตัวกันกลางอากาศเป็น10
เขาลูก
พอได้มีน้ำตกเล่นนี่
อยู่ไหนบอวี
แยกเขารถถัง ขึ้นไปแล้วก็ลงมารอบนึงแล้วก็กลับทางเดิมนะ
เฮ้ยมาใส่รถถัง อันนี้มันเขา GMC
น้ำใสนะ ลำธารเล็กๆหิวแล้วครับ โอ้ยังไม่ครึ่งทางเลยยังไม่เหนื่อยเลย
ที่เรามากันเรามาเนี่ย หน้าป่า เตี้ยแท้วะมันจะพอมีมึงเลย หมดฮะ
ไม่งั้นไม่รู้จะไปขี่แบบไหนแข่ง
พอได้มีน้ำตกเล่นนี่